คำถามนี้พินเจอบ่อยค่ะแอบดูได้ไหมแอบดูได้หรือเปล่านะคะแอบดูได้นะคะครั้งแรกที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปนะคะแอบเปิดดูได้นะคะไม่เป็นไรค่ะแต่ตอนที่เราจะใช้ ฤกษ์ในการเปลี่ยนดวงการเงินให้ใช้ฤกษ์ในวันเกิดของเราค่ะฤกษ์อาจจะมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ให้ใช้ฤกษ์ของเราเพราะเราจะเปลี่ยนดวงของเราใช้ฤกษ์ของเรานั่นก็คือฤกษ์วันเกิดนะคะง่ายๆค่ะก็ตอนที่จะนำเงินใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์นั่นแหละค่ะใส่ในวันเกิดของเรานะคะส่วนวันเวลานะคะพินส่งไปให้ในคลิปแล้วนะคะก็จะมีเวลาที่บอกให้ต้องใส่เงินแบบไหนนะคะก็แอบดูได้ด้านในก็จะมีพุทธคุณของยันคาถายันพลังตัวเลขนะคะมีทั้งรุ่นแม่นางกวักรุ่นท้าวเวสสุวรรณรุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ก็มีนะคะแอบดูได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ตอนที่เราจะเปลี่ยนดวงการเงินนั่นแหละค่ะต้องใช้ฤกษ์ของเราซึ่งเคล็ดลับนี้นะคะอยู่ในหนังสือชื่อมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวที่คุณคาเมดะจูนิชิโร่ได้เคยบอกไว้และเคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วยนะคะแอบดูได้นะคะ